นี่เหมือนเป็ดเลยอะครับ เออเออเออเหมือนเป็ดเลย Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าลูก
อธิษฐานก่อนลูกอธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนยกมือ
หนูอยากเป็นอะไรหนูจะทำอะไรหนู
รักตรงไหนได้ รักตรงไหนได้ อืม
ก็บอกว่า
โอ้ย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 สวัสดีครับ เช้านี้พิเศษหน่อย เอ้า มองกล้องหน่อยสิ คนเก่ง วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะวันวันนี้เราจะไปใส่บาตรกันก่อนที่จะไปโรงเรียน อ่ะ เพื่อนๆก็คงจะงงเนาะว่าทำไมจะไปโรงเรียนต้องใส่ชุดว่ายน้ำเพราะว่าเช้านี้เรามีว่ายน้ำตอนเช้าใช่ไหมครับลูก เราก็จะใส่ชุดว่ายน้ำกันไปเลย แต่ว่าก่อนอื่นเลยแม่จะพาไปใส่บาตรก่อนเนาะ ใส่บาตรก่อนไปโรงเรียนนะ พร้อมหรือยังครับลูก อ่ะ พร้อมแล้วไปเลยให้ลูกถือสิครับ
มันจะโห
อ่ะหนูถือดีๆครับลูก โอเค เตรียมพร้อม
มาถอยมารถเข้ามานะ
รถเยอะ
รถจะโดน
เตรียมตัวใส่บาตรนะครับลูก
เอาเค้กใส่ลูกเอาข้าวใส่เอาข้าวใส่ในตัว
อืมอุ๊ย สุดมือไม่เป็นไรครับลูกไม่เป็นไร นี่แม่พาเด็กมาใส่บาตรวันเกิด
น้ำใส่ลูก
ก่อนไปโรงเรียน
ปัจจัยใส่หลวงตาด้วย ใส่ใส่ใส่ลูกใส่ใส่ในบาตรเลยสาธุ
สาธุครับ
ขยับมาขยับมาใส่บ้างรอรอตรงนี้ มารอตรงนี้ลูก
เตรียมรอลูกเตรียมรอ
นั่งลงนั่งลง
เดี๋ยวรอรับพรนะครับลูก รับพร
ยกมือไหว้
สาธุครับ สาธุลูก
สาธุ เอาน้ำไปเท ต้นไม้ไปเทต้นไม้ ต้นไม้นะครับ
อ่ะ
เนี่ยเทต้นไม้ในลูกเนี่ย ที่เราเทกันน่ะ
อุ้ยเทยัง
เทแรงเลยเปล่าลูก
กลัวรองเท้าเปียกไงอ่ะอ่ะมาลูกมาที่ทางนี้ละ แม่ได้ ไปแล้วครับลูก ไปโรงเรียนเลยครับ ขอบคุณสวัสดีครับโชคดีครับลูก เขาสัญญากันว่ายังไง จะไปซื้ออะไรครับ
เคฟซี
อ๋อสัญญาว่าแม่จะพาไปซื้อ เค เอฟ ซี เพราะวันนี้เป็นวันเกิดไง อยากกิน เค เอฟ ซี แต่ว่าเราต้องไปซื้อกันก่อนเนาะ
เดี๋ยวลุงกินกับป้าโจพี่ก๊อฟมา
อ๋อโอเคป้าโจพี่ก๊อฟมาอ่ะ
ตอนเย็น
เดี๋ยวเจอกันครับ
บ๊ายบาย
อ่าเลิกเรียนแล้วแม่สัญญาว่าจะพามากิน เค เอฟ ซี ใช่ไหม ไป ไปกินเลยครับ ตามสัญญาเลยเนาะ โอ้ ถึงหรือยัง อ่าถึงแล้วครับ โอเคเข้าไปเลยครับ เอ้า <laughs> ไม่มองเห็นเพื่อความชัวร์เหรอ เข้าไปเลยครับลูก ขับไปเลยครับ ไหวไหม อ่ะแม่ช่วย อ่ะ ไปเข้าแถวต่อคิวเขานะ โอเคแป๊บหนึ่งลูก
พี่ขอนั่งรอ
ฮะ
ขอนั่งรอ
อ่ะเดี๋ยวสั่งอาหารก่อนครับ สั่งอาหารก่อนลูกค่ะ
กลับบ้านคันนี้คะ
กลับบ้านค่ะ
เป็นร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ
มาให้ ให้พี่เขาครับลูก อ้าวรอบินนะครับลูก เอาเพลงเลยครับ อ่ะเดี๋ยวแม่เอา เอาแก้วน้ำไปใส่น้ำให้โอเค
นะ
เดี๋ยวแม่ใส่น้ำให้ลูก โอเค ได้แล้วไป ไปลูก อุ้ย เดี๋ยวก่อนลูก อ่ะ อ่ะบาย ไหน หนูได้อะไรโหได้เยอะเลย
เค เอฟ ซี
บาย กลับบ้านครับ เฮ้ย <laughs> ไหนได้อะไรมาบ้างครับ โอ้โห ได้ขนมมาเต็มเลยอ่ะ ไหนดูซิไหนดูซิ โอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้โห โอ้โห นี่ของใครบ้างอ่ะ
ของพ่อของแม่
ของพ่อของแม่ เออ นี่ของใคร
ของหนู
ของหนู
วันเกิด
อ๋อ มีเค้ก มีเทียนวันเกิดด้วยเหรอ โอเค เอามาทำไมเทียนวันเกิด เอามามันก็กินไม่ได้ลูก อุ้ยนั่นอะไรน่ะ ทีเด็ดเลย โอ้โห
ช็อกโกแลตเหรียญ
โอ้โห ช็อกโกแลตเหรียญ โอเคครับ โหดูท่าเต้น นี่เหมือนเป็ดเลยอะครับ เออเออเออเหมือนเป็ดเลย
สวัสดีค่ะพี่ยัง ก่อนยัง
โอ้โหโอ้โห
ยัง
คิดถึงอยาก คิดถึงหนักมาก โอ้ย คิดถึงหนักมาก
สวัสดีครับก่อนมาก่อนกัน
สวัสดีครับก่อนลูก โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห โอ้โห ดูเด็กน้อยคิดถึง รักกันอะไรขนาดนั้น โอ้โห สวัสดีครับยังอะลูก
เฮ้ย เฮ้ยเราต้องเตะก็
จองที่ก่อนเลย
จองที่ก่อนเลย
โอเคค่ะหมุนนะลูกค้าไม่เหรอ
ฮะ
นัดลูกค้าไม่เหรอ
นี่ไงลูกค้า
ลูกค้ารายใหญ่
นี่ไงลูกค้ารายใหญ่มา
โอ้
เยอะ
ฮะ ยัง
เป็นกาแฟส้ม
รักป้าบียังอะ
หิว
รักก็ยังครับลูก รัก โอ้ย
เอาเหงื่อเช็ดเอาเอาเหงื่อเช็ดหัว
เหม็นเหม็น
เปียกหมด
<laughs>
Happy Birthday นะคะ สุขสันต์วันเกิด
เก๋จะวิ่งไปไหนอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อารมณ์คันนั้นออกพอดีเลย
เนี่ย
เราจะออกคือ
สามกล่อง
อ้าวคุณ
นี่
ว่าจะสั่งต้มปลาไก่ต้มแล้วไง
ปาร์ตี้กันค่ะปาทุกคน
ตกลงกินไหมเครื่องดื่มอ่ะ อี
ปาร์ตี้ที่เจ้าของวันเกิด
อี เอาเบียร์ไหม
เป็นไงลูกอร่อยไหม
ไหนดิ
เจ้าของวันเกิดกินอะไรครับลูก
สี่
ไก่เคเอฟซี
เบียร์มาแล้วเอา ลีโอมีเอโอเลยสิง
โอ้ ดูพี่ก๊อฟสิ ได้อะไรมา โอ้โห พี่ก๊อฟเอาชานมแก้วใหญ่มาเลยอะ
แก้วละกี่บาทเหรอลูก
เจ็ดสิบห้า
หืม
เจ็ดสิบห้า
ทานข้าวกันทุกคน
สี่จุดเจ็ด
ปาร์ตี้เล็กๆ
สี่จุดเจ็ด
เจ็ดสิบ
มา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 อร่อยมาก
วันนี้ป้าพร้อมใจกันกับลุง มาหาน้องสเก็ตกันถึงที่นี่เลยค่ะ
มา happy birthday
มาให้กิน
หมาน้อย
กำลังอร่อยเลยอ่ะ
กินนะ
ป้อนพี่หน่อยครับลูก
ก็พี่ก๊อฟล้างมือยังอะลูกไปล้างมือก่อนไป
ไหนป้อนป้อนพี่หน่อยครับลูก โอ้โห กินเอากินเอากินเอง
อร่อยมากใช่ไหม
กินแบบรีบกินอ่ะ คือเขาหิวตั้งแต่เย็นแล้วค่ะ บอกให้กินก็ไม่กินเขาบอกว่าจะรอลุงกิ่งป้าโจก่อน จะรอพี่ก๊อฟก่อนเขาจะกินพร้อมกันเขาบอก
เลิกเรียนมาไม่ยอมกินอะไรเลยเหรอ
เลยไม่เป็นลม อืม หิวจัดไงคะหิวจัด ใจเย็นนะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวติดคอลูก
ป้อนไปทั้งหมด
ฮะ เหนียวไหมพี่ก๊อฟตั้งแต่เย็นนะตั้งแต่หกโมงแล้วเนี่ย ซื้อไว้อะ ยังได้อยู่นะ
เรากินน้ำแก๊กฮวย
อืม ไม่เห็นยี่ห้อ
นี่ มีแต่อาหารผู้ใหญ่เลย
อ่ะ
อาหารเด็กคืออันนี้ โชว์ดิลูก กัดโชว์ดิ
น้ำหมด
ฮะ
น้ำหมด
อ่าเป็นเรื่องแล้ว รักกันมาก
เย้
ไปหาคุณก๊อฟมีแบบ refill เหรอ
ไหนหอมรักพี่ก๊อฟยังอะลูก เนี่ย เจอกันเนี่ยรักกันหรือยัง รักตรงไหนได้ รักตรงไหนได้ อืม
แล้วก็ก็บอกว่า
โอ้ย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 
เอาน้ำอีกแก้วนึงเอาใส่แก้วเดิมบอกงี้ไป refill
เออ เนี่ยมันไม่ติ่มเนี่ยมันยังอยู่ติ่มนะเนี่ย
ขอเติมหน่อยครับ
อืม
ชาไข่มุกยังติดเลย
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday to
เอาเปล่าเปล่าเปล่า
อ่ะอีกรอบอีกรอบ Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
birthday Happy birthday อ่ะอธิษฐานก่อนลูก
เปล่าลูก
เปล่าอธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนยกมืออธิษฐาน
หนูอยากเป็นอะไร หนูจะทำอะไร หนูอธิษฐานก่อนลูก
ขอให้หนูแข็งแรง
คิดไม่ออก
เรียนหนังสือเก่งๆ
เอาเป่าเลยลูกเป่าเลยเป่าเลย
เป็นเด็กดีนะครับลูก
เปล่าลูก
เป่าลูกครับ
ขอให้พ่อถูกหวย
โอ้
เย้
ปรบมือปรบมือ
ตบมือให้ตัวเองก่อนครับลูก
สุขสันต์วันเกิดนะคะ เป็นเด็กดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สาธุ
เรียนหนังสือเก่
แล้วเปิดไฟ
งๆเป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะลูกเรียนนะ
อ่าไป
อื
เย
ม
้
หนูจะกินอันไหนเอาช้อนมานะ
แล้วก็อย่าห้ามดื้อด้วย
แล้ว
อย่าแล้วก็อย่าห้ามจะลื่นด้วย
อ่ะ
แล้วก็ห้าม
ไป
ก็ใส่รองเท้าพอดีเดี๋ยวรองเท้าขาด
ใครจะกิน
ไปป้อนไปป้อนประโจไป
ใครจะใครจะกินเชอรี่ยกมือขึ้น
ประโจไปป้อนประโจไป
อ่ะไปจ้อนประโจ
ขอบคุณครับ
ไอ้ป้อนบะบีลูกหนึ่ง บะบีลูกหนึ่งลูกกิ่งลูกหนึ่ง
อ่า
ไประเบิดรองเท้าวันนี้เฉย
เอาคนคนละลูกเลยนะ
ระเบิดรองเท้า อ่า
อันโห
อ่าลูกกิ่งลูกหนึ่ง
น้ำลายเต็มเต็ม
เอาลูกกิ่งลูกหนึ่งนี่
อ่าให้ลุงกิ่งด้วยนะครับลูก
โอ้กิ่ง
โหน้ำลายป้าบี
เอาช้อนตักเอาช้อนตัก
โอ้โห
เอาไปใส่ปลาลูกกิ่ง
อันนี้นี่นี่
เอาไป
ทำไรบะมี่
เอาไป เอาก๊อฟจัดการลูก
หวานเจี๊ยบเลย
อ้าว โอ้โห น่ารักมาก
เก่งมากอ่ะป้อนพี่ก๊อฟ
อืม
อืม
ต่อไป
ของแม่
หมอเอ็มแม่แม่แม่
อ่ะแม่อ่ะ
พี่ก๊อฟอดกิน
อืม อืมขอบคุณครับ
ก๊อฟเคี้ยวอยู่งำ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 
เคี้ยวอยู่
อ๋อ
ก๊อฟเปิดพัดลมก๊อฟเปิดพัดลมอยู่เนี่ย
ไม่ ไม่ทันกันแล้ว
ตักไว้ลูก
ตายแล้วกับจูบลาก่อนเร็ว
บะบีด้วย
จูบลาลุงกิ่งด้วยนะลุงกิ่งด้วย
มา กินกิน
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะกอดป้า
โอ้ยจะตามตามตาม
สันวันเกิดนะคะเรียนหนังสือเก่งๆนะลูก
ลูกกิ่งด้วยนี่ด้วยสองคนเนี่ย
เร็ว โอ้โหลุงกิ่งด้วยลูกลุงกิ่งด้วยครับ โอ้โห รักกันมากเลย วิ่งหนีวิ่งหนีดู
มาเลยมาเลยมาเลย
ดูอากะหลาน ดูอากะหลาน
ไปก๊อฟอุ้มขึ้นรถก๊อฟ
โอ้ย
พ่อจ๋า
อุ้มขึ้นรถอุ้มขึ้นรถ
เอาไปเลยเอาไปด้วยเลยเอาไปด้วยเลยเอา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  เอาเอาไปด้วยเอา
เดี๋ยวล้มลูกเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มพอแล้วพอแล้ว
ด้วยคน
ไปแล้ว
จริงเหรอ
ป้าโจกับป้าดวีไปแล้วลูก bye bye สวัสดีครับก่อน
ไปพ่อกับแม่เลย
bye bye จะไปด้วยใช่ไหม
มาเลยอุ้มขึ้นรถนะลูกกิน
โอ้ย
เร็ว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 
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยคน
bye bye
ไปด้วยคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายบาย
ไปแล้ว bye bye พี่ก๊อฟเลยลูก
พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟเอาเพื่อน เอาเพื่อน
เอาเอาโดนแล้ว
เอาเอาอุ้มไปเลยอุ้มไปเลย <laughs>
ไม่เอา
เอาไม่ไม่นอนอีกวันนี้
สเก็ตครับ
ไปอ่ะลูก
ไป bye bye คลิปนี้ขอลาไปก่อนติดขอฝากกดติดตามด้วยนะครับ
มาเร็วปิดไฟพ่อเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย